โดน โดนครับ โดนโดนเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ครับอุ้ย โดน โดนครับโอ้โหกัดทีเดียวเลยครับสุดยอดโดนแล้ว มา
ดูครับ
เฮ้ยมันมีมินไหมมีมินไหมมีนไหม มีนไหมมีนไหม
ไม่รู้เห็นไหม
ดูหน่อยดูหน่อยขอดูตัวหน่อยครับ
เดินดูหน่อย
มินว่ะ
เห็นไหม
อู้
เอาไง
เห็นไหม
เหมือนจะมินว่ะผมเห็นมันตั้งแต่แรกแล้วไงว่ามัน เห็นตัวใหญ่ โอ้
แย่โอ้โหเยี่ยมครับ
สุดยอดครับ
ครับ
โอ้ตัวดีเว้ย
เต็มเต็มมิน
มินไหม
เต็มเต็ม
โอ้ตีมงามเยี่ยมเลย
โอ้จังไรครับ
ครับจังไรครับ คันครับไททูนะครับ ไททูครับเวท10 20สาย PE 4ครับสุดยอดจริงๆครับมากับโปรเบิร์ตนะครับเสื้อแดงเหมือนกันเลย ทีเด็ดเลยครับโอเคครับ เยี่ยมครับ
หวานไหมครับแตงโม
แตงโมหวานจริงๆ เจี๊ยบ
เฮ้ย คนมันจะหมาหน่อยเนาะ
เอาไปปล่อยเร็วมัน
เดี๋ยวไปปล่อยกับลูกมันนะครับ เป็นไงอากาศเย็นน่าจะ แข็งแรงครับ
แข็งแรงครับอากาศเย็นนี่เดี๋ยวปล่อยใกล้ลูกเลยนะครับ
นี่ครับ หลัง
ประมาณ3 โลกว่า
หลังฝนนะครับโอ้โหสดใสเสมอ
เบิร์ด
นี่ครับลูก
นี่ฮะมาแล้วฮะดูฮะ
นี่ดูลูกมันหาไง
มาไหม
ลงละ
มันลงไป อยู่นะ
พอแล้วลูกอยู่นี่แหละ
ไป
ไป
เยี่ยมครับโอเคครับนู่นฮะ ลูกมันอยู่นู่นฮะปล่อยกันเลยครับ
ไปใกล้ลูก ไป
โอเคฮะเยี่ยมครับโอเคครับ ฮ่า
โอ้ย ก็ไม่ทันครับ อุ้ย เข้าปากเลยเหรอ
คันโดนปากครับ
ตีไปครับ งัดแฮงเด้อ ไม่เต็ม
กู้ครับไม่เต็มครับ เอาใหม่ครับเจ็บแล้ว
เบิด
เห็นมาไม่เอาเลย
ไปเขย่าก็ลูกมาเลย
แม่มัน
มันโอ้
ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กว่ะ นี่สองตัวนั่นน่ะ โล่งเลยดิ
โดนเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ครับอุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห
เต็มไหม
เต็มไหมครับ ขอดูปากหน่อย
เลยครับ
ยกเลยเดี๋ยวลูกอุ้ย เฮ้ยตี
จังไรแล้วครับ
ครับ
โอ้โหเต็ม
เต็มปากอุ้ยลายสวย
โอ้ ครับ พีสี่ฮะ งั้นหงายครับไม่ต้องกลัวครับป่าบัว ลาบครับโอ้หลุดพอดีเลยครับกบจังไรฮะ ตัวนี้หลุดแล้วกัดดีครับเนี่ยฟาดปากผมเลยโคตรเจ็บเลยเนี่ย ครับโอเคฮะ
กัดกัดไป
เดี๋ยวผมถ่ายรูปกันครับ
เดียวไหมวะ
ครับโอ้ยปล่อยแล้วครับ
เนี่ยปลากำลังสดไม่เป็นไรครับ
แต่วิ่งขาด
ปล่อยเลยครับสวิงขาดพอดีครับมันใหญ่เกิน
อุ้ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เยี่ยมครับ โอเคฮะตัวที่5ครับผมเดี๋ยวชมครับ